สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับคริสเตียน อิริคเซ่นครับได้ออกมาเปิดเผยว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาในปัจจุบัน โดยอิริคเซ่นครับตำแหน่งปัจจุบันของเขายังไม่ค่อยมีความชัดเจนสักเท่าไหร่เอริกเทนฮากครับได้ส่งเขาลงเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดและบางครั้งเขาเล่นในตำแหน่งกองหลังเลยทีเดียว โดยคริสเตียน อิริคเซ่นครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดผมได้บอกเอริกเทนฮากว่าผมจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหาตำแหน่งที่ดีที่สุดของผมเอริกเทนฮากครับได้บอกว่าผมสามารถเล่นในหลายตำแหน่งแต่ว่าระยะเวลามันค่อนข้างสั้นมากเลยทีเดียวเทนฮากได้ส่งผมลงไปเล่นตำแหน่งกองหน้าบ้างและหลังจากนั้นก็เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์บ้างและสุดท้ายผมก็ได้หาตำแหน่งที่ผมถนัดมากที่สุดจนเจอซึ่งมันดีสำหรับผมและดีต่อสโมสรมากๆและสิ่งที่สำคัญที่สุดมันสามารถสร้างความมั่นใจให้ผมมากๆคริสเตียน อิริคเซ่นนะครับได้กล่าวไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับอย่าลืมนะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย